เคล็ดลับบูชาปี่เซียะ สุดยอดสัตว์มงคลสร้างความร่ำรวยของจีนให้ได้ผล ปี่เซียะหรือเทพลก กวางสวรรค์ เป็นสัตว์ที่มีปาก ไม่มีทวารหรือก้นให้ขับถ่าย คนจีนนั้นเชื่อกันว่าหากใครบูชาจะมีแต่ทรัพย์เข้ามา และไม่มีรั่วออกไป ดังนั้นร้านค้าหรือธนาคาร นิยมมีไว้บูชา เพื่อเก็บกักเงินทองไม่ให้รั่วไหล ขจัดสิ่งอัปมงคล ชาวจีนแผ่นดินใหญ่และในฮ่องกง ไต้หวัน และชาวไทยเชื้อสายจีนในปัจจุบัน ต่างนิยมนำมาบูชา เพราะเชื่อว่าเทพเจ้าปี่เซียะ จะคุ้มครองและให้โชคลาภ ปี่เซียะเป็นสัตว์มงคลห้าชนิด รวมห้าธาตุไว้ด้วยกันที่เสริมดวงชะตาได้ทุกปีนักษัตริย์ไม่มีชง ตามตำราเดิมลักษณะเป็นสัตว์สี่เท้า ตัวเป็นกวางหางเป็นแมว มีเขาและมีปีก แต่บางแบบก็ไม่มีปีก โดยมักจะทำในลักษณะกำลังนั่งอ้าปากโชว์เขี้ยว มีพลังดีครบถ้วนตามหลักเบญจธาตุ คือธาตุทอง น้ำ ไม้ ดิน และไฟ หนึ่ง มีลักษณะสีเท้าของสิงโตอันทรงพลัง ธาตุทอง สอง มีเขาและลำตัวเป็นกวางที่อ่อนช้อย ธาตุน้ำ สาม มีปีกของพญานกอันแข็งแกร่ง ธาตุไฟ สี่ มีหางแมวอันศักดิ์สิทธิ์ ธาตุดิน ห้า มีศีรษะของมังกรอันทรงพลัง ธาตุไม้ ด้วยสัตว์มงคลนี้มีลักษณะเป็นมงคลยิ่ง ชาวจีนจึงมีความเชื่อว่า ปี่เซียะนั้นจะอำนวยพรแก่ผู้ที่บูชา ด้วยมีลักษณะที่มองเห็นดังนี้ หนึ่ง อ้าปากดูดซับ หมายถึงมีประตูแห่งโชคลาภเปิดอยู่ตลอดเวลา สอง ขาก้าวหน้า หมายถึงการก้าวหน้าในอาชีพการงานไม่มีวันถอยหลัง สาม หางยาวกวักโชคลาภ หมายถึงการนำโชคลาภมาสู่ผู้ที่บูชาตลอดเวลา สี่ ลิ้นยาวตวัดเงินทอง หมายถึงการตวัดเงินทองจากที่อื่นเข้ามา ห้า การยกหัวข่มคู่แข่ง หมายถึงความมีอำนาจเป็นที่เกรงขามของผู้พบเห็น หก อกผึ่งผายหน้าเกรงขาม หมายถึงความมีสง่าราศี เจ็ด เท้าตะปบเงิน หมายถึงการรักษาทรัพย์สินได้ดี แปด ไม่มีรูทวาร ดูดซับแล้วไม่ถ่ายออก เงินทองไม่รั่วไหล หมายถึง การที่มีแต่เงิน โชคลาภ และเก็บกักไว้ไม่ได้หายไปไหน ชาวจีนทุกคนที่บูชาอยู่เสมอ จึงเชื่อว่าบูชาแล้วจะมีความร่ำรวย มีโชคลาภ ทำมาค้าขายสะดวกและคล่อง ทั้งนี้มีเคล็ดลับอื่นอีกที่ควรรู้ ปี่เซียะเป็นสัตว์มงคลเฉพาะตัวผู้บูชา เมื่อบูชาแล้วห้ามยกให้ใคร เพราะถือว่าเป็นเหมือนกับยกโชคให้คนอื่น แต่ปี่เซียะที่ยังไม่ได้บูชา ที่ยังไม่ได้มีการประกาศความเป็นเจ้าของ ที่ขายกันตามร้านค้าทั่วไป สามารถซื้อมอบให้แก่ผู้อื่นได้ แต่ก็ยังมีธรรมเนียมในการแก้เคล็ด ด้วยการให้ผู้จะรับปี่เซียะในสมัยโบราณนั้น ต้องจ่ายเงินค่าปี่เซียะให้ผู้มอบ เป็นจำนวนเงินสองตำลึง หรือในปัจจุบันเท่ากับแปดบาท หรือตัวจำนวนเงินที่ลงท้ายด้วยแปด ก็ถือว่าปี่เซียะนั้นเป็นของผู้รับมอบโดยสมบูรณ์แล้ว เคล็ดลับวิธีการบูชาปี่เซียะ ถ้ามีการตั้งปี่เซียะให้ตั้งต่างหากแยกออกมา คนที่บูชาจึงจะบูชาเฉพาะปี่เซียะได้ แต่ถ้านำไปวางร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริสุทธิ์กว่า หรือมีพลังงานมากกว่า เช่น วางตั้งหน้าหิ้งพระ หน้าเจ้าแม่กวนอิม ตั้งหน้าเจ้าที่ หรือตี่จูเอี๊ยะ ตั้งหน้าเทพฮกลกซิ่ว หรือหน้าเทพเซียนองค์ใดก็ตาม ให้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเพียงอย่างเดียว โดยให้ถือว่าปี่เซียะนั้นเป็นเทพพิทักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ การบูชาเทพปี่เซียะครั้งแรก เหมือนกับการบูชาเทพปี่เซียะที่ยังไม่ผ่านการปลุกเสก ให้ปฏิบัติดังนี้เป็นประจำ หนึ่ง ให้นำปี่เซียะใส่พานไปวางไว้ที่หิ้งบูชา หรือวางไว้หน้าพระพุทธรูป เพื่อเป็นการรับพลังฉับพลันทรังสีจากพระพุทธรูปอย่างน้อยหนึ่งคืน หรือทุกวันพระ สอง ให้จุดธูปห้าดอก เพื่อบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา ครูอาจารย์ และให้สวดพระคาถาชินบัญชร หรือสวดพระคาถาบทใดบทหนึ่งก็ได้ สักสามจบเป็นอย่างน้อย หรือคาถาบูชาโดยเฉพาะดังนี้ อุอากะสะ หรือ อุอากะสะ ปีเสีย อานุภาโว เมตตาจิต ประสิทธิเม ให้นั่งสมาธิอธิษฐานจิตอย่างน้อยห้านาที สาม ให้นั่งสมาธิอธิษฐานจิตอย่างน้อยห้านาที สี่ กรวดน้ำแผ่เมตตา ส่วนบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ยิ่งปฏิบัติกิจกรรมต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นได้มาก เทพปี่เซียะก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้น